และในโอกาสนี้นะครับ ผมต้องขอเรียนเชิญแขกรับเชิญเกียรติยศบนเวทีเสวนาแห่งนี้ และขอให้ทุกท่านปรบมือต้อนรับประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารกสิกรไทย คุณบรรทูลล่ำซำครับ และอีกหนึ่งท่านแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ กราบขอบพระคุณท่านที่ได้ให้เกียรติมาด้วยนะครับ แล้วก็เรียนถามคุณหมอนลินีหรือคุณหมอต้อยก่อนว่าทุกครั้งเวลามีการเสวนาพิเศษในที่ประชุมที่บริษัท คุณหมอบอกว่าอยากจะให้ผู้ที่มาในงานวันนี้เนี่ยได้กำไรกลับไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีคิดและอาหารสมองที่จะเป็นเครื่องมือทำให้เขาประสบความสำเร็จ คุณหมอพูดกลางที่ประชุม วินาทีนี้ยุคนี้พี่รอคอยมานาน คนนี้เลย พี่ตั้งใจว่าพี่จะไปเรียนเชิญท่านด้วยตัวเอง คนนี้เลยเคาะโต๊ะกลางที่ประชุม คนเดียวด้วยไม่เชิญใคร คุณบรรทูลล่ำซำคุณหมอครับ ผมอยากทราบถึงความเรียกว่าความรู้สึกส่วนตัวที่คุณหมอรู้สึกศรัทธาในความรู้ความสามารถของนักบริหารท่านนี้ครับ
ความจริงอะนะคะนักธุรกิจกิฟฟารีนนะคะคุณมณฑูรก็ได้มีโอกาสฟังผู้ประสบความสำเร็จจากสาขาวิชาชีพต่างๆเนี่ยทุกปีนะคะแล้วเราก็จะเชิญแต่ละท่านเนี่ยมาให้ความคิดเห็นแต่ปีนี้เป็นปีที่ต้องเรียกว่ามันเป็นปีที่ทุกคนมองว่าเหมือนกับเราจะทำงานยากเหมือนกับเรากำลังจะวิกฤตหรือเปล่าเราจะพาตัวเราเองครอบครัวแล้วก็ธุรกิจเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้อย่างไรนะคะก็ต้องอยากจะเรียนคุณมณฑูรนะคะแล้วก็พวกเราด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมอเนี่ยย้ายบ้านมาอยู่บ้านที่อยู่ปัจจุบันนี้ตั้งแต่อายุ8ขวบนะคะแล้วเผอิญว่าบ้านของหมอเนี่ยไม่ไกลเลยนะคะจากสำนักงานใหญ่ของธนาคารกสิกรที่ถนนพหลโยธินค่ะแต่ตอนนั้นนะคุณปั้นยังไม่ได้เป็น CEO นะคะก็ต้องเรียกว่าไปเดินเล่นแถวนั้นบ่อยมากเลยนะคะตอนนั้นเนี่ยไม่มีคำว่า K-Bank ค่ะมีแต่คำว่าธนาคารกสิกรไทยแต่ว่าความรับรู้ของเราก็คือเป็นธนาคารเนี่ยขนาดใหญ่ของตระกูลเนี่ยล่ำซำนะคะแต่ว่าเมื่อหมอก็โตขึ้นมาหมอก็เรียนหมอไปเรื่อยๆหมอก็ยังเดินไปเที่ยวเที่ยวแถวๆนั้นอยู่เรื่อยๆเลยนะคะปีพ.ศ. 2535-36 เนี่ยคนไทยก็ได้ยินคำแรกที่แทบจะไม่เคยได้ยินมาก่อนคือคำว่า re-engineering
ครับ
เอ๊ะมันคืออะไรเหรอ มันคือการปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ re-engineering เนี่ยคุณบรรทูลเนี่ยเป็นผู้นำมาใช้ในองค์กรของธนาคารกสิกรนะคะ ตอนก่อนที่หมอจะเปิดกิฟฟารีน 1 ปีค่ะ ปีพ.ศ.
2539 ก็มีคนเตือนบอกว่าปี 2540 เนี่ยมันจะเกิด crisis ขึ้นในประเทศไทยอย่างแรงเลยนะ ต้องเรียกว่าสถาบันการเงินใหญ่ๆเนี่ยมีสิทธิ์จะล้มระนาวกาวรูดเลยนะคะ แต่ว่าธนาคารกสิกรไทยเนี่ยก็ผ่านช่วงวิกฤตมาได้อย่างสวยงามจริงๆนะคะ เพราะว่าการเตรียมตัวที่ดีที่สุด มันทำให้หมอมีความรู้สึกนะคะว่าจริงๆแล้ววิธีคิดของผู้บริหารหรือ CEO เนี่ยเป็นก้าวที่สำคัญจริงๆนะคะ แต่สำหรับพวกเราในวันนี้เนี่ยพวกเราเหมือนบริษัทเล็กๆนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาค่ะคุณมนทูลนะคะ 16,000 กว่าท่านเนี่ยเขาเป็นเจ้าของบริษัทของเขาเองใช่ไหมคะ วันนี้เจ้าของบริษัทนะคะเล็กๆที่กำลังเริ่มต้นก่อสร้างสร้างตัวเนี่ยอยากจะฟังจริงๆค่ะว่าผู้บริหารขององค์กรขนาดใหญ่เนี่ยมีคำแนะนำอะไรสำหรับพวกเขาบ้างค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณหมอนั่นนี่ฮะเปิดฉากก็สร้างความกดดันมหาศาลให้กับผมเลย Giffarine ไม่ใช่องค์กรเล็กๆแล้วนะฮะ 16,000 คนที่อยู่ในห้องนี้มองไปสุดลูหูลูกตานี่เกือบเท่าพนักงานของธนาคารกสิกรไทย ทั้งธนาคารเลยนะฮะวันนี้ก็
ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่น ขอบคุณที่คุณหมอให้โอกาสผมมา ที่ประชุมที่นี่ในวันนี้ต่อหน้านักธุรกิจ Giffarine กว่า 16,000 คนได้สัมผัสเป็นครั้งแรกนะถึงพลังของ ความ กระตือรือร้นถึงพลังของความร่วมมือที่มีต่อกัน ถึงความตั้งใจดี ที่จะประกอบสัมมาอาชีพ ในธุรกิจที่ท่านทั้งหลายได้เลือกแล้วซึ่งคุณหมอเป็นผู้ริเริ่มมา
ครับท่านครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยเราบอกเขาบอกว่าเขาเป็นผู้ประกอบการเป็นนักธุรกิจที่เปรียบเสมือนเป็นบริษัทลูกภายใต้การดูแลคือ Giffarine เป็นบริษัทแม่นะครับท่านแต่เศรษฐกิจแบบนี้สถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้กำลังซื้อเป็นแบบนี้เนี่ยท่านคิดว่าคนเป็นผู้ประกอบการหัวใจของคนเป็นผู้ประกอบการเนี่ยวิธีคิดและวิธีการลงมือทำเนี่ยท่านคิดว่าเราควรจะไปทางไหนจึงจะเอาตัวรอดในช่วงสถานการณ์แบบนี้ได้ครับท่านครับ
คือโจทย์ธุรกิจมันไม่เคยอยู่นิ่งนะฮะวันนี้เราบอกสูตรอันนี้ของเราดี Giffarine ก็ทำมาดีนะออกมาดูดีหมดทุกอย่าง นะฮะแต่อีกวันหนึ่งสินค้าที่บอกว่าขายดีในวันนี้อีกวันหนึ่งก็ขายไม่ดีแล้วเพราะว่าโลกเปลี่ยนไปความต้องการของมนุษย์เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในโลกของการทำการค้าขายเนี่ย มันเจอโจทย์ใหม่ๆมีบรรจบสิ้นคนที่ทำเหมือนเดิมสักพักมันก็จะแผ่วหายไปหายไป ฉะนั้นในความคิดสร้างสรรค์หาวิธีการใหม่ๆหาสินค้าใหม่ๆที่ น่าจะต้องกับความ ต้องการของตลาดซึ่งจะต้องมีการค้นคว้า เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกธุรกิจนะไม่มีสิ่งใดที่จะ รับประกันได้ว่าธุรกิจหนึ่งๆวันหนึ่งจะไม่ ไม่ถอยหายไป นะทุกคนต้องดิ้นรนแม้กระทั่งคนที่สำเร็จอยู่แล้วก็ดิ้นรนเพราะว่ามีคนไล่หลังมาตลอดเวลาไม่มีใครยอมใครในโลกของธุรกิจนี่ความเป็นจริง ความเป็นจริงของโลกธุรกิจและก็ความเป็นจริงของโลกมนุษย์ด้วย
ความเป็นจริงของโลกธุรกิจ มีแต่คนไล่หลังเรามาตลอดเวลาไม่มีใครอยู่นิ่งได้นะคะไม่มีใครอยู่นิ่งได้จริงๆอย่างที่หมอบอกพวกเราว่าสิ่งที่พวกเราทำสิ่งที่พวกเราคิด5ปีที่แล้ว6ปีที่แล้วมันเป็นวิธีการที่ใช่สินค้าที่5ปีที่แล้ว6ปีที่แล้วเป็นสินค้าที่ใช่ปีนี้มันอาจจะไม่ใช่แล้ววันพรุ่งนี้มันอาจจะไม่ใช่แล้วนะคะก็เลยอยากจะเรียนถามคุณบรรทูลค่ะเพราะว่าคุณบรรทูลต้องเรียกว่าเป็นเจ้าตำนานของความคิดว่าคนเราหรือว่าองค์กรต้องมีความคิดที่จะ change ตลอดเวลาค่ะ
มนุษย์นี่เวลาประสบความสำเร็จเนี่ยจะรู้สึกว่า ฉันถึงแล้ว ฉันสามารถที่จะ ผ่อนคลายได้ขั้นหนึ่งแล้วก็จริงๆก็ถูกนะนั่นคือรางวัลของชีวิตถ้าทำประสบความสำเร็จ แต่ลองพิจารณาดูดีๆไอ้สิ่งที่เราทำได้ในวันนี้นี่อีกวันหนึ่งคนอื่นก็ทำได้ ไม่มีสินค้าตัวไหนที่เป็นของเราตลอดกาลในเรื่องของความ พึงพอใจของลูกค้า อีกวันหนึ่งอีกคนหนึ่งเขาก็ทำของคล้ายๆกันและแน่นอนเขาต้องทำให้มันดีกว่าให้มีคุณสมบัติที่ดีกว่าที่ของเราทำอยู่ขายได้ราคาถูกกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นความกดดันนั้นเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เรื่องพูดกันในแวดวงการจัดการต้องมีการเปลี่ยนแปลงมันพูดกันมาตั้งแต่ทุกสมัยแต่ในองค์กรทั้งหลายหรือว่าองค์กรที่เป็นขนาดใหญ่เนี่ยคนอยู่จำนวนมากเนี่ยความเฉื่อยขององค์กรมันมีมาก ความเฉื่อยขององค์กร ขยายมากขึ้นตามลักษณะความจำนวนคนที่มาเกี่ยวข้องไอ้พูดก็พูดกันไปขึ้นเวทีก็พูดกันอย่างนี้ทุกวันแต่ตก พอเสร็จตกสิ้นวันกลับไปวันรุ่งขึ้นก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง อันนี้เป็นธรรมดานะฮะอันนี้เป็นธรรมดาเพราะงั้นในการที่จะทำการเปลี่ยนแปลงอะไร โดยเฉพาะเกี่ยวกับมนุษย์จำนวนมากๆมันต้องใช้พลังมากอย่างต่อเนื่องไม่ใช่พูดทีเดียวปลุกอารมณ์ เสร็จแล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงรับรองได้ไม่เกิดขึ้นแบบนั้น สมัยก่อนที่ผมทำเรื่อง re-engineering ซึ่งย้อนกลับไปนี่ก็เป็น ประเด็นเทคนิคเล็กๆนะถ้าเทียบกับความซับซ้อนของโลกธุรกิจปัจจุบันโอ้แค่นั้นพูดกันแล้วพูดกันอีก พูดไปทุกที่เดินทางไปตรงนั้นเดินทางไปตรงนี้พูดจนค่อยๆซึมไปทีละนิดทีละนิด แต่ว่าไอ้ความซึมกระทือของมนุษย์นี่มันมีจริงๆมันเป็นสิ่งที่แก้ยากที่สุด
อืม
จะแก้ง่ายตอนเดียว ตอนที่ทุกคนจะล้มละลายแล้วโอ้คราวนี้เราตื่นเต้นทุกอย่าง
อืม
แต่ทุกอย่างไปได้ดีเนี่ยรับรองไม่มีใครเปลี่ยนฉันก็ตื่นเช้ามาถ้าจะทำเหมือนอย่างเมื่อวานนี้เพราะเมื่อวานนี้ฉันทำแล้วประสบความสำเร็จวันนี้ก็เช่นเดียวกัน จะเป็นลักษณะอย่างนี้ไหมวิกฤต เป็นยาวิเศษ ถ้ามันไม่ฆ่าเรา มันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น
อืมครับ
โอ้เป็นคำพูดที่เฉียบมากเลยค่ะ วิกฤตเป็นยาวิเศษนะคะ ถ้ามันไม่ฆ่าเรา มันจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นนะคะ พวกเราจะยอมให้มันฆ่าเราไหมคะ ไม่ยอมใช่ไหมคะ เพราะเราต้องสู้อยู่แล้วนะคะ